รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นักวิจัยผู้ค้นพบวิธีการรักษาและยับยั้งโรคกระดูกพรุนและข้อเสื่อมโดยไม่ต้องพึ่งพายาเปิดเผยว่าการค้นพบครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากการคิดค้นวิธีการฟื้นฟูเรื่องเซลล์สมองและการรักษาโรคมะเร็งโดยใช้สารเซซามีนที่สกัดมาจากเมล็ดงาดำผลการศึกษาเพิ่มเติมพบว่าสารเซซามีนสามารถรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีและมีการทดลองที่ได้ผลชัดเจนแล้วการค้นพบครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของโลกเนื่องจากยังไม่มีที่ไหนได้ทดสอบและนำมาพิสูจน์อย่างจริงจังมาก่อน นักวิจัยได้นำสารเซซามีนที่คิดค้นได้จากงาสามชนิดคืองาดำงาขาวและงาแดงเพื่อหาคุณสมบัติกระทั่งพบว่ามีคุณสมบัติไม่แตกต่างกันและเมื่อทดสอบในห้องปฏิบัติการก็ทำให้รู้ว่าน้ำมันงาที่มีความเชื่อกันว่าสามารถรักษาโรคกระดูกหรือต่อกระดูกได้นั้นเป็นเรื่องจริงโดยน้ำมันงาจะซึมผ่านผิวหนังเพื่อเข้าไปช่วยในการฟื้นฟูกระดูกที่เสียหายแต่ต้องใช้ระยะเวลาเพราะกระบวนการทำงานต้องดูดซึมผ่านรูขุมขน ขณะที่การค้นพบได้ตีพิมพ์ในวารสารของต่างประเทศมาแล้วและสารเซซามีนที่ค้นพบยังมีฤทธิ์ใกล้เคียงกับข้าวสีนิลซึ่งในต่างประเทศนำมาสกัดเพื่อใช้ในการรักษาเรื่องโรคกระดูกพรุนรวมถึงมีคุณสมบัติเทียบเท่ายารักษาโรคกระดูกพรุนและโรคข้อเข่าเสื่อม ประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่